คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาที่สนามมวยคมชัดลึกอ.ต.ก.3 นนทบุรีครับคู่ 2 ในการถ่ายทอดสดครับศักดิ์อุบล ศิษย์หนึ่งตระการพบกับรักกันตัง อ.เมืองกันตัง
ตามกันต่อครับคู่แรกนี่จบยก3ครับคู่ที่2จบยกไหนครับทางด้านนักชกมุมแดงครับ ศักดิ์อุบล ศิษย์หนึ่งตระการครับ นักชกวัย17 ปีจากอุบลราชธานีครับคุณศักดิ์ศรีฝังคำครับหัวหน้าคณะชกมา50 ครั้งชนะ41แพ้8เสมอ1ครับ2ฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนดาวลุ่งจิตเมืองนนท์ชนะน็อกบุญพิทักษ์นิติสมุยครับ
มีทางด้านของหนึ่งจันทการนะครับเซียนมวยรุ่นใหม่ครับไฟแรงครับขึ้นมาถอดมงคลให้ด้วยตัวเองครับ ส่วนทางด้านของน้ำเงินนะครับนั่นก็คือทางด้านของรักกันตัง อ.เมืองกันตังนะครับ นักชกวัย19 ปีจากอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับเมืองหมูย่างอร่อยเมื่อสักครู่นี้หลับไปก่อนแล้วครับแต่คนนี้จะล้างอาถรรพ์ให้ดูครับเอาเลิกเอาชัยปีใหม่ครับมีหัวหน้าคณะก็ลุกกันตังครับให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังก็มีชนะเสือพรัญชัยนะครับธรรมดาที่ไหนแหละครับแพ้เสือพรัญชัยที่ทุ่งสงนะครับแล้วก็มาชนะจงอางดำมาแพ้จงอางดำสิทธิ์หนุ่นน้อยนะครับที่จังหวัดพัทลุงครับ
กลับระย้ำนะครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่สัปดาห์หน้าวันตรงกับวันที่อาทิตย์ที่ 8 มกราคมเป็นนัดชิงชนะเลิศมวยรอบยาเกรกคูยาสตรีเพนเค้ก ครั้งที่ 2 ครับ ติดตามดูครับคู่ชิงซื่อสัตย์แปะเมมโมรีกับเพชรเมืองแพร่อายงยิมส่วนคู่เอกนั้นจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับประกายเพชรอิมแอร์เจอกับเพชรศิลาวอจันเอี่ยมพร้อมมวยดีเต็มรายการสัปดาห์หน้าครับนาว26ถ่ายทอดสดเวลาเดิมครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชื่นชอบฝีไม้ลายมือของเจ้าเฉินหลงหรือว่าเจ้าโจโฉครับที่จะมาโชว์ฟอร์มดีที่นี่ครับ เจอกับเพชรเมืองเก่าต่อทักษิณด้วย สำหรับช่องนาว26ของเรานะครับ มวยดีๆดูที่นี่ครับนาว26ครับ
ครับ
นอกจากคมชัดลึกศึกมวยไทยของเราในวันอาทิตย์เวลา 18:25 น.แล้วนะครับ
ครับ
ในวันเสาร์นะครับเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่14มกราคมเป็นต้นไปนะครับเปิดศักราชใหม่นี่จัดทั้งวันเสาร์ทั้งวันอาทิตย์ศึกมวยไทยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราครับเวลาเดียวกันเนี่ยครับ
ครับ ครับ
18:25 น.คู่มวยเป็นยังไงครับพี่แก
ครับคู่มวยก็สุดยอดครับ เดี๋ยวเรียนให้ทราบนะครับสำหรับ มวยไทยเกียรติเพชรมวยไทยซุปเปอร์ไฟท์ครับ ก็เป็นการเพิ่ม อีกรายการหนึ่งให้กับพี่น้องแฟนมวยที่ติดตามคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ที่นี่วันอาทิตย์เราเพิ่มวันเสาร์อีกหนึ่งรายการครับเวลาเดียวกันครับ
ครับ ก็คือ
แต่ว่าคนละวันกันนะ
ครับ เปิดช่องนาว26ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยนะฮะ 6:20 เป็นต้นไปนะฮะมีให้ชมกัน2วันติดเลย
ครับก็มีทั้งสารคดีที่น่าดูน่าชมนะครับระดับโลกแล้วก็มวยไทยระดับโลกอยู่แล้วครับ
ครับเรา
เพราะว่านี่คือต้นตำรับครับศิลปะการต่อสู้ที่เรียกว่าเป็นที่ศรัทธาไปทั่วโลก
ครับโดยเฉพาะคมชัดลึกทางช่องนาว26ที่ถ่ายทอดสดจากอตก.3 ณ เวลานี้ครับเรตติ้งแรงกระฉุดหยุดไม่อยู่ขณะวันนี้ครับพี่น้องแฟนมวยก็ยังแน่นสนามครับ แม้ว่าจะเป็นช่วงเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับพศใหม่แต่พี่น้องแฟนมวยยังไม่หนีไปไหนเลยครับ ยังมาที่นี่กันเต็มเหมือนเดิม
ก็มาฉลองปีใหม่ที่เวทีมวยนี่แหละครับ ชมมวยไปด้วยครับ คู่ที่2ครับศักดิ์อุบลมุมแดงครับรักกันตังมุมน้ำเงิน117 ปอนด์ครับขยับขึ้นมาจากมวยคู่แรกครับคู่แรกนี่108 ปอนด์
ก็ยังไม่ได้ แหมเร่งเกมกันมากมายนักนะครับแต่ว่าก็ปราบมาดไม่ได้นะครับเผลอไม่ได้ครับช่วงต้นๆนี้อาวุธหนักแรงอยู่แล้วครับนักมวยครับ ผ่านการฟิตซ้อมมาเป็นแรมเดือนครับ เพื่อจะมาขึ้นต่อสู้บนเวทีนี่ชก3พัก2 5ยกก็รวมๆกันไปก็ประมาณ25นาทีได้
ครับศักดิ์อุบลเดิมก่อนนั้นก็มีศักดิ์อุบลพอเมืองอุบลครับแต่นี่เป็นศักดิ์อุบลรุ่นใหม่ครับ พักก่อนครับ เมื่อกี้เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามพูดถึงดาบรันสารคามก็ฝากบอกยอดมวยการกุศลหน่อยเพื่อการศึกษาของลูกหลานโรงเรียนบ้านโนนบ่อ ตำบลเมืองเตาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามในวันที่2 มกราคมก็คือพรุ่งนี้ครับ ไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจครับดูมวยดีแถมได้กุศลครับ
ไปให้กำลังใจกับคนดีศรีภูธรเลยนะครับทางด้านของร้อยตำรวจโทนิรันดร์ยศพลครับ ทำงานทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็ช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะวงการมวยอย่างเต็มที่ บนเวทีครับยกที่2แล้วนะครับนักชกจากอุบลราชธานีครับ อำเภอตระการพืชผลนะครับ พบกับทางด้านของนักชกจากอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับ
ครับ ลูกหลานพี่น้องชาวตระการพืชผล อุบลราชธานี ก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งครับ ที่มีผลผลิตทางการเกษตรดีมากครับโดยเฉพาะเรื่องข้าวครับ อำเภอตระการนี่ถือว่าเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่มีข้าวคุณภาพครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ก็จดจ้องครับตอนนี้ หาจังหวะหวดแข้งครับศักดิ์อุบล ที่มุมนี้มีบางจูปอสมานครับแล้วก็เสหนึ่งจันทการครับมาติวเข้ม
ขยับครับ ซ้ายครับนี่ออกซ้ายหน้าครับ รักกันตัง ดูชกไม่ประมาทเลยนะครับรักกันตังครับ เพราะว่าเพื่อนร่วมค่ายอย่างเพชรนาทองนี่หลับไปแล้วนะครับเจอศอกกลับยก3เมื่อสักครู่ไม่อยากซ้ำรอยเดิมครับ
เปิดเกมดูเหลือเกินวันนี้คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ของเราครับมีการน็อกด้วยศิลปะมวยไทยเลยครับเพลงศอก
ครับก็ถือว่าเป็นน็อกแรกของปีแล้วก็เป็นการประเดิมศักราชของคมชัดลึกเลยนะครับ
ครับเป็นสัญญาณแห่งความสนุกสนาน กับการติดตามชมครับ เรียกว่าคุ้มค่าดูทุกวินาทีกับการติดตามชมรายการมวยของเราทางช่องนาว26
ก็เรียกว่าเปิดมาก็ดุซะแล้วครับ มีน็อกมีนับกันให้เห็นครับ ดูคู่นี้ มีน็อกอีกหรือเปล่าครับ
ไม่แน่นะ ดูแล้วนี่ไม่แน่เลยครับ สับล่างไปก่อนครับรักกันตังอุ้ยแข้งขวาครับศักดิ์อุบล
ศักดิ์อุบลเนี่ยมีขวา มีเตะขวาครับ อาวุธที่เน้น เตะไม่โดนดอกนี้ ขวางเอาขวาง ขวางแล้วก็จังหวะว่าตียังไม่ได้ครับเกมยังแข็งแรงแข็งแกร่งฮะ ตียากหน่อยเข่ายกที่สองอยู่
นะก็กำลังแขนดีทั้งคู่ครับ ตีกันยากครับมวยเข่า ต้องวัดกันที่ระยะยาวครับ ใครจะดีกว่าการยืนระยะของทั้งคู่ครับ
สำคัญมากนะครับเรื่องของการยืนระยะ การสม่ำเสมอ การรู้จักโอ้ยทีปาก โมโหไหมแม่แลบลิ้นเลยครับทางด้านของรักกันตังครับ โอ้ถีบมาได้
เป็นจิตวิทยาครับยั่วยุคู่ต่อสู้ให้เกิดอารมณ์ครับ ถ้าหากว่าคุมสติไม่ได้นี่จะเข้าทางตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามทันทีคือต้องคุมสติให้ได้ครับแต่ชกแบบเขาเรียกว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้านะมันจะเสียทรง ตรงข้ามนี้รอดักจังหวะสองอุ้ยเตะมาพร้อมเสียระฆังพอดีโชคดีที่เตะไม่โดน
กลับมาติดตามกันต่อนะครับคมชัดลึกศึกมวยไทยนะครับโปรแกรมมวยศึกมวยไทยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับที่ช่องนาว26ของเราจะประเดิมถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีทุกวันเสาร์ครับ ตั้งแต่วันเสาร์ที่14มกราคมเป็นต้นไปนะครับโอ้โหเปิดโผออกมาครับคุณผู้ชมครับจอมโหดอีมิเนนแอร์ครับเจอกับเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีครับใช้บริการกันในพิกัดเดิมหลังจากที่แม่ เสมอกันมาอย่างสุดมันจริงๆนะครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับแก่นสวนสสิประภายิม9ไฟไร้พ่ายครับไม่แพ้ใครเลยครับเจอกับยอดบัวเงินสอเสือเพชรโอ้โหแค่2คู่นี้ก็ต้องดูแล้วครับ
ครับนั่นคืออีกช่องทางหนึ่งคือที่ลุมพินีตรงกับวันเสาร์ครับถ้าวันอาทิตย์ก็เปิดช่องนาวชมจากอตก.3 นนทบุรีถ้าวันเสาร์ก็เปิดช่องนาวชมเวลาเดียวกันครับจากสนามมวยลุมพินี ยกที่3เกมเริ่มเข้มข้นขึ้นครับอาวุธก็เริ่มหนักแรงขึ้น มุมแดงศักดิ์อุบลน้ำเงินรักกันตัง
ก็ต้องเร่งแล้วครับเกมต้องเปิดแล้วครับเพราะว่ายกนี้ยกที่3แล้ว ทีบครับทีบไม่โดนแข้งซ้ายครับเจ้าศักดิ์อุบล ขยับขยับครับ รักกันตัง นี่ครับแข้งซ้ายเป็นมวยขวาครับแต่ว่าเตะซ้ายได้ดีครับ มีมา2แข้งแล้วครับเปลี่ยนมาเป็นกาดซ้ายบ้างครับรักกันตัง ยังไงครับศักดิ์อุบล นี่ครับรอเหมือนกันครับแข้งขวา
เอาละครับโต้กันสนุกมากยิ่งขึ้นครับตอนนี้ นี่ครับค่อยๆโยกหาจังหวะนะครับไอ้ที่โยกไม่ใช่อะไรนะครับหาจังหวะออกแข้งอ้าวซ้ายมาครับรักกันตัง
มวยคนละทางครับมวยซ้ายกับมวยขวารักกันตังนี่ซ้ายครับ ศักดิ์อุบลขวา เตะไม่โดนทั้งคู่ดึงตัวโยกหลบเก่งทั้งคู่ ต่อยหมัดจิ้มมาก่อนรักกันตังแล้วเข้ามาจับในจับไม่ได้เตะไม่โดนอีก
เรายังไม่เห็นวงในครับส่วนมากวงนอกครับ จะเตะขวายังไม่ได้จังหวะครับศักดิ์อุบลแข้งซ้ายรักกันตังติดบังเดินแล้วครับศักดิ์อุบลนี่ครับศอกครับ อ้าวดูวงในบ้างครับ เด้งตีแล้วก็ขาเอาไว้ครับป้องกันตัวเสร็จสับ
โอ้ตวัดขวาสูงครับ ตั้งขวางไว้ก่อน มีบ่นครับ <laughs> ศักดิ์อุบลมีบ่นครับ เอ้า
สงสัยไปโดนอะไรสักอย่างในกล่องดวงใจแกหรือเปล่า
แข้งมาเจอแข้งซ้ายคืน
ทีบสกัดเอาไว้แล้วจังหวะจะเตะขวาครับศักดิ์อุบลแต่ว่ารักกันตังก็ลากแข้งซ้ายเข้าไปฮะง้าง ไม่เตะครับเข้าไปจับในศักดิ์อุบลตีก่อน
นี่แหละครับลูกถนัดของศักดิ์อุบลครับล็อกเราเด้งตี เพชรทองพยายามจะหมุนออกมาเหลี่ยมนอกครับเหน็บได้ทีหนึ่งกรรมการแยกซะก่อน
เดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับรักกันตังพยายามเปิดเกมครับแข้งซ้ายนำทางไปก่อน ศักดิ์อุบลตั้งขวารออ้าวคนหนึ่งเตะคนหนึ่งต่อย
มานิ่งดีเหลือเกินวันนี้ทางด้านศักดิ์อุบล มวยกลางพื้นเอาโดนแล้วครับ ใช้ศอก แต่ว่าเข้าไปคลุกวงในอีกรักกันตัง
ขวางครับคนหนึ่งขวางคนหนึ่ง กดลงมาครับล็อกล็อกแล้วยังไงครับ นี่ครับศักดิ์อุบลขวางแล้วเด้งตีครับอ้าวขยมด้วยครับ อ้าวยังไงครับกดโอ้โหก้มหัวลงไปรับเข่าครับรักกันตัง
เริ่มดีขึ้นมานะครับทางด้านของศักดิ์อุบลครับต่อยลำตัวฟันศอกซ้ายนี่ตีกระจับใช่ไหม นี่ครับมันต้องเอาคืนวิธีนี้ครับอย่าไปบ่นครับบ่นไปก็เท่านั้นครับ พักก่อนครับหมดยก กลับมาที่คมชัดลึกครับอตก.3 นนทบุรีครับ มาดูภาพช้าๆนะครับในยกที่3ครับเนี่ยครับเกมเริ่มดีขึ้นครับทางด้านของศักดิ์อุบล ส่วนรักกันตังโอ้โหจังหวะนี้ฟันศอกซ้ายครับศักดิ์อุบลแล้วเด้งตีขวาครับ ต้องตามต่อแล้วครับยก4ครับน่าสนใจมากครับ
ครับผลงานต้อนรับพศใหม่ของศึกเกียรติเพชรบวกศิษย์หนุ่มน้อยตรงกับวันศุกร์ที่6มกราคมครับศุกร์ที่จะถึงนี้ทางด้านโปรโมเตอร์ดีเด่น4ปีซ้อนของกกท.ทางด้านโปรโมเตอร์คนรุ่นใหม่ครับหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่จัดชัยมงคลวาจันเอี่ยมชกกับศักดินน้อยออ้วนสุวรรณเป็นคู่เอกคู่รองเป็นต่อทอพราน49ชกกับหนุ่มตรังน้อยสิงห์ป้อมปราบยังมีเหล็กไหลชอประดิษฐ์กับพรชัยน้อยมรัตนบัณฑิตกล้าผจญลูกบอลใหญ่กับคมไผ่มหาชัยพัฒนาต้อนรับพศใหม่เล็กดีรถโตกับศึกเกียรติเพชรบวกศิษย์หนุ่มน้อย6มกราคมนี้ที่ลุมพินีรามอินทราครับ
ก็ถือว่าเป็นนัดแรกของปีครับเกียรติเพชรบวกศิษย์หนุ่มน้อย ไปติดตามชมกันครับที่ลุมพินียกที่4ครับมวยคู่ที่2ครับคมชัดลึกศึกมวยไทยอาทิตย์ที่1มกราคมครับ
เอาละครับเด็กใต้เจอเด็กอีสานครับ อุบลเจอกับจังหวัดตรังครับแหมวางแข้งขวาถีบขวาไว้ครับศักดิ์อุบลหมัดขวาของ รักกันตังเฉียวไปนิดเดียวครับหาเหลี่ยมตีซ้ายครับรักกันตัง รวบรัดโอ้ยขวางแทงเข่าขวาแม่แทงแทบถึงปากเลยครับ
แทงแบบมั่นใจครับแทงอย่างนี้ฮะ ก็ไม่แทงเป้าใหญ่ครับไปแทงข้างบนเลยฮะกะตีปลายคางเลยฮะเข่า ศักดิ์อุบล พยายามขวางดันแต่ว่ารักกันตังกอดเอาไว้ เป็นเกมที่ต้องใช้กำลังต้องยื้อกันแบบสุดๆแล้วครับอย่างนี้
นี่ครับโอ้ยโดนขวางครับแก้ไม่ตกครับลูกนี้เจ้ารักกันตังอ้าวยังไงครับพยายามจะกดลงมาเสียบ แต่ว่าลูกเหน็บของ ศักดิ์อุบลครับดอกสุดท้าย
เอาละครับกรรมการกิจจาดวงดาภารามครับแยกออกมาครับ ขยับ หมัดซ้ายมาก่อนครับรักกันตังครับลูกต่อเนื่องลูกต่อเนื่องเจอเข่าขวาของศักดิ์อุบลครับเอาเสียบซ้ายแล้วคาไว้ ศักดิ์อุบลตีขวาครับ แล้วก็ขวางไว้ก่อน
ศักดิ์อุบลวันนี้ครบเครื่องเลยฮะมีหมัดเท้าเข่าศอกตอนนี้จิ้มเข่าซ้ายโอ้โหจิ้มเข้าลิ้นปี่ฮะเมื่อกี้ติดสลับเปลี่ยนด้านขวาบ้างด้านซ้ายอีก
ก็แทงแต่ละดอกครับแทงทะลุครับอ้าวพยายามจะสู้เหมือนกันครับรักกันตังแต่ว่านี่ครับแหลมกว่าครับ
เรียกว่า
ได้แล้วครับ แม่ ก็ถือว่าจับดีนะครับ มีจับได้เปรียบบ้างเสียเปรียบบ้างนะครับ
ชื่นชมหัวใจของรักกันตังครับหัวใจแกสุดยอดฮะ ไม่มียอมง่ายๆครับ นี่พยายามสู้ฮะ แต่ว่าลูกแทงของศักดิ์อุบลนี่แต่ละดอกนี่แกเน้นให้เข้าตากรรมการเลยฮะ
โอ้โหมีศอกซะด้วยครับแล้วก็เหน็บเข่าซ้ายเขาโอ้ศอกครับศอกมาเป็นชุดครับ ยังไงครับเจ้ารักกันตังโดนไปชุดใหญ่
เดี๋ยวเจอแข้งด้วยครับเอาละครับพยายามครับเสียงเชียร์ก็ยังมีอยู่นะครับนี่ครับ พยายามแทงสู้ครับโอ้โหหน้าตาแดงก่ำเลยครับรักกันตังครับ
เราเห็นว่ารักกันตังโดนฮะ แต่ว่าเรายังไม่เห็นศักดิ์อุบลโดนบ้างฮะเจอเหลี่ยมพลิกของรักกันตัง มันอยู่ที่หัวใจครับ รักกันตังบอกมันอยู่ที่หัวใจ
เสียงเชียร์ก็ยังพอมีครับรักกันตัง แต่ว่าต้องเร่งให้ได้ตลอดครับ โอ้ยศักดิ์อุบลรอโต้ครับ แล้วก็ขวางแล้วเสียบครับนี่คือลูกเก่งของศักดิ์อุบล
เองมาค่าคืนละ ไม่มีใครยอมใครแล้วครับหนึ่งธนการบอกใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นไม่ได้ครับ เขาออกมานี่ต้องมีโต้ครับเอ้าแข้งขวาไปศักดิ์อุบลรักกันตังก็แข้งขวาครับมาคนละแข้งก่อนจากพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา มาดูครับประมวลภาพในยก4นะครับ ก็พยายามอย่างที่สุดนะครับทางด้านของรักกันตังครับ แต่ว่าลูกเสียบ ลูกเน้นๆอยู่ที่ศักดิ์อุบลครับ ก็ยังเป็นการบ้านโจทย์ยากนะครับ ซึ่งยังมีเวลาแน่นอนสำหรับทางด้านของรักกันตัง
กับโปรแกรมมวยปูนเสือมวยไทยพันธ์แท้สัญจรบวกเกียรติเพชรเจ็ดสีประจำปีพุทธศักราช 2560 ประเดิมในวันที่ 25 ครับตรงกับวันพุธจะไปนู่นเลยครับสนามมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านแม่จัน จังหวัดเชียงรายครับอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายก็พาเหรดมวยดังจากทางเหนือครับไม่ว่าจะเป็นฉมวกเพชรศิษย์ดาบวาดชกกับเพชรภาคภูมิแว่นโค้งเกรียงไกรใจสิงห์กีฬาสปอร์ตชกกับดาราเดชปอเปโก้เพชรภูซังกีฬาสปอร์ตเจอซุปเปอร์เจ๋งปอพินพัฒน์พลังชัยปอพินพัฒน์เจอแสนเก่งกีฬาสปอร์ตวันที่ 25 มกราคมครับยิ่งใหญ่แน่นอนที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับ
บนเวทีครับ ยกนี้นี่ช้าไม่ได้แล้วครับ เจ้ารักกันตังเด้งตีครับโอ้โหตี ยัดมุมตัวเองนั่นแหละครับ แต่ว่าต้องเร่งให้ได้ตลอดครับยกนี้ แหมหมัดไม่มีครับแต่ว่าปั้มใน เจ้ารักกันตัง ถ้าต่อยตรงนี้นี่สบายแล้วครับศักดิ์อุบล คุมเกมครับ
ครับก็ยังมีเวลานะครับจะพลิกเกมยังไงเท่านั้นเองครับแม่ต่อยถากหูไว้นิดเดียว เจอลูกขวางของศักดิ์อุบลไว้ รักกันตังก็แม่ เอ้า แข้งขวานี่ครับ ถ้าเกิดโดนปากนี่ยุ่งเลยครับ
ไม่ว่ากันแล้วครับเป็นจังหวะตามน้ำครับ ทำให้รู้กับกรรมการนับแน่
นี่ครับพยายามกันเอาไว้ครับคุมเกมครับ
บ่นไปด้วยครับ
รักกันตังทางด้านศักดิ์อุบล
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะวันนี้ชื่นชมครับหัวใจของรักกันตังสู้ดีเหลือเกิน
ครับ ก็โดนเยอะครับช่วงยกต้นๆแต่ว่าก็พยายามจะสู้ครับ ถึงยกนี้พยายามต่อยหมัดแม่ ไม่ใช่ มวยหมัดซะด้วยสิอ้าวพยายามจะปั้มในเด้งตีตีไหม ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกซะก่อน
ก็พยายามจะใช้ทั้งหมัดใช้ทั้งศอกแหละครับรักกันตังครับ แต่จังหวะเงื้อนี่ มันจวนตัวไปหน่อยถีบซ้ายไปครับอ้าวซ้ายจักรจี้ไหมจักรจี้ไหม
โอ้
ถีบหน้าเลยครับศักดิ์อุบลเอาหูขวาไม่โดนเอาบวกหมัดบวกหมัดครับบวกหมัด
ก็ มีดีไม่ยอมเอามาใช้ในช่วงยกต้นๆครับทางด้านรักกันตัง เพิ่งจะนึกได้ว่าต่อยหมัดเข้าลำตัว
ถ้าเข้าวงในนี่ของชอบครับ
ครับ
เจ้าศักดิ์อุบล ก็ยังพอมีเวลาครับต่อยหมัด รักกันตัง
อืม โอ้
มวยไทยนี่อย่างอื่นไม่เป็นไรถ้าหัวใจสู้หัวใจ เรียกว่าหัวใจเกินร้อยนี่อย่างอื่นพัฒนาได้ครับแต่หัวใจเกินร้อยนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ
ครับ จะเจอไหมงามเอาตอนขวานบินหรือเปล่าครับรักกันตังครับ ก็พยายามอย่างที่สุดแล้วครับ หยุดแล้วครับ
เอาอยู่ครับ
หยุดแล้วครับ
ศักดิ์อุบลก็ถือว่าคุมเกมในยกสุดท้ายได้ดี ไม่ประมาทครับ
ก็ ตุนคะแนนไว้เยอะครับในช่วงยกต้นๆยกนี้ออกมาคุมครับ แล้วก็สงบศึกเรียบร้อยครับ
ก็มา เห็นกันในยกท้ายๆนะครับ ช่วงยกต้นๆ1 2 3ก็ดูไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วครับ ตอนนี้รักกันตังนี่ ยกธงขาวแล้วครับ ดูแล้วว่าไล่ลำบากนะไม่ไล่แล้วครับจบยกที่5คู่ที่2ครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ กิจจาดวงดาวพารำครับชี้ขาดบนเวที ดูไปให้คะแนนข้างล่าง3ท่านก่อน ไม่น่าจะมีปัญหาครับตามภาพตามสายตามุมแดงครับศักดิ์อุบล ศิษย์หนึ่งจันการครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป พักสักครู่ก่อนครับเดี๋ยวคู่ที่3ทะเลดำกับดีเซลเล็กเป็นคู่ต่อไปครับ